สวัสดีผู้ที่เกิดในวันพุธทุกๆคนนะคะ สัปดาห์นี้เปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงระหว่างวันที่ สามถึงเก้า ธันวาคมค่ะ ไพ่ในเรื่องทั่วไปเป็นไพ่สิบไม้เท้า ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่คุณต้องเหน็ดเหนื่อยนะคะ ต้องจัดการงานที่ค้างค้าง งานเยอะภาระเยอะค่ะ จนรู้สึกว่าไม่ไหวก็ต้องไหวนะคะ ส่วนการเงินเป็นไพ่อัศวินรถม้า หาเงินได้จากน้ำพักน้ำแรง เหนื่อยกับการหาเงิน เพราะว่ามีภาระรับผิดชอบเยอะ และช่วงนี้อาจจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับการเดินทาง หรือเกี่ยวกับยวดยานพาหนะเพิ่มขึ้นมาด้วยค่ะ เรื่องการงานเป็นไพ่สิบดาบนะคะ เจองานหนักและยาก เจอปัญหาหรืออุปสรรคที่ทำให้คุณรู้สึกท้อค่ะ ระวังเพื่อนร่วมงานทรยศหักหลังเอาไว้ด้วย แล้วก็ระวังพวกอาการเจ็บป่วย หรือว่าการบาดเจ็บจากการทำงานหนักไว้ด้วยนะคะ ช่วงนี้ดูแลสุขภาพดีๆค่ะ สำหรับไพ่สุขภาพเป็นสิบเหรียญนะคะ ส่วนใหญ่ก็ยังคงแข็งแรงดีนะคะ ยังถือว่าเป็นไพ่ดีอยู่ แต่ก็ต้องควรระวังโรคที่เกี่ยวกับช่องท้อง ลำไส้ เกี่ยวกับกระเพาะอาหารนะคะ กินอะไรก็ระมัดระวังด้วยค่ะ เรื่องความรักเป็นเด็กถือเหรียญค่ะ คนโสดอาจจะมีคนที่เด็กกว่ามาจีบมาชอบค่ะ แต่ก็ยังไม่ค่อยถูกใจคุณสักเท่าไหร่นะคะ ยังต้องใช้เวลาในการคบหาดูใจไปก่อน ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ความรักคงที่อยู่ตัวดีแล้วค่ะ